สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทศใต้ค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เช่นเคยค่ะ วันนี้จะเจอกันเป็นประจำนะคะคุณผู้ชมคะก็มาติดตามอัปเดตเรื่องราวข่าวสารกันโดยเฉพาะในต่างแดนนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่ช่วงแรกของเรากันก่อนกับช่วงสาระน่ารู้ค่ะ
สาระแรกของเราวันนี้จะเริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับแต่ด้านของคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆรายงานมาครับว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราก็ได้มีการเปิดให้บริการต่อบัตรประจำตัวประชาชนแก่ชาวไทยในออสเตรเลียอีกแห่งหนึ่งนะครับนอกจากที่สถานกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์แล้วเนี่ยทางด้านของนายมาริสเงี่ยมพงศ์เอกอัครราชทูตครับก็ได้มีการจัดให้มีบริการอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับงานนี้ครับการทำบัตรประจำตัวประชาชนในต่างแดนนั้นก็ทำได้ในทุกกรณีในส่วนของกรณีที่หมดอายุหรือว่าชำรุดไปก็ขอต่ออายุหรือว่าทำใหม่เท่านั้นนะครับส่วนการทำครั้งแรกก็ยังคงต้องทำที่ประเทศไทยอยู่นั่นเองครับ
กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะด้านของคุณดำริศวิริยกุลค่ะบรรณาธิการของรายการนะคะก็ได้นำนางสาวปริศนากัมพูสิรินางสาวไทยประจำปี 2555 ร่วมกับนางสาวปุณิสาสิริสังรองอันดับหนึ่งด้วยนะคะไปร่วมงานโครงการห่วงใยกันเพื่อทุนเด็กลูกเหรียงจำนวน 160 ทุน ที่หอประชุมเทศบาลนครยะลาค่ะ นำโดยงานนี้เนี่ยนะคะมีพลโทไพรัตน์เข้มขันประธานโครงการห่วงใยกันพลตรีปาการชลยุทธรองแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยะกิจถาวร รองผู้อำนวยการสอบต.และพลตำรวจตรีสาครทองมุนี รองผู้บัญชาการสชต.ร่วมมอบทุนการศึกษา พร้อมกันนี้นะคะดร.สุริกรมณีรินทร์ก็ได้ร่วมมอบทุนโครงการรักการอ่านให้แก่ตัวแทนจำนวน 11 โรงเรียนอีกด้วยล่ะค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์ต่อน้องๆเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณสุรีคิดเลอร์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านนวดแผนไทยชื่อดังนะคะ ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีค่ะ ชื่อร้านรักษานะคะ ก็ช่วยรักษาคนที่นี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากจะให้เล่าประวัติความเป็นมานิดนึงว่าเราเปิดที่นี่มากี่ปีแล้ว แล้วก็ทำยังไงเราถึงได้มาเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้ค่ะ
เปิดมาได้5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนแรกเราต้องไปเรียนอะไรก่อนไหม
เริ่ม ตอนแรกก็ต้องไปเรียนการนวดเพื่อเราจะได้ใบมาประกอบการไงคะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มไปเรียนที่โรงเรียนวัดโพแต่ว่าเป็นของที่นี่อะค่ะของที่นี่
ค่ะ ค่ะก็คือที่เยอรมันนี้ใช่ไหมคะ
ที่เยอรมันนะคะมีโรงเรียน
ค่ะ
ที่รับเอาครูมาจากเมืองไทย
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราไปเรียนอะไรมาอีกบ้าง
และหลังจากนั้นก็ไปเรียนเพิ่มเติมเป็นวิทยากรเป็นครูสอนนวดอะค่ะ
อืม อืมที่ไหน
ที่กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ค่ะ
อย่างลูกค้าที่มานวดที่เนี่ยค่ะส่วนมากเป็นยังไงบ้างคะเป็น ที่มานวดนะคะ
ส่วนมากลูกค้าที่นี่จะเป็นลูกค้าสามีภรรยาค่ะ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงหรือผู้ชายในวัยทำงานนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่วงบ่าช่วงหัวไหล่อะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
จะเยอะอะค่ะ
ค่ะแล้วที่นี่นวดแบบยังไงนะคะถึงลูกค้าได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
ที่นี่เราจะเน้นนวดน้ำมันแล้วเราจะเป็นการนวดรีดเส้นนะคะ
อืมค่ะแล้วเรามีคติในการทำยังไงที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีคติยังไงคะ
ถ้าคติประจำตัวนะคะก็คือกตัญญูรู้คุณบิดามารดาค่ะขยันอดทนซื่อสัตย์สุจริตอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะถือว่าเป็นหญิงไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะอยู่มามากกว่า 20 ปีนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบคุณคุณลีเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สิ่งต่างๆนั้นมีดีมีเสียอยู่ในตัวของมันเอง คนบางคนก็เหมือนกัน คนบางคนนั้นมองในบางมุม ก็ค้นพบสิ่งที่ดี แต่มองในบางมุมก็ค้นพบสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นเวลาเราจะมองจะวินิจฉัยอะไรต่างๆ ก็ตาม อย่ามองมุมเดียว พระพุทธองค์ทรงสอนเราว่า เวลาที่เรามองช้างต้องมองช้างทั้งตัว อย่าไปมองจุดใดจุดหนึ่ง แล้วเอาหนึ่งมาสรุปเป็นทั้งหมด เพราะวิธีคิดเช่นนั้นเป็นวิธีคิดแบบแยกส่วน ลดทอนความจริงออกเป็นส่วนๆทำให้เรามองไม่เห็นองค์รวม ด้วยวิธีคิดเช่นนี้ เวลาเรามามองคนก็เหมือนกัน เราอย่าไปมองเฉพาะจุดที่เราอยากจะมอง เราควรจะมองจุดที่เราไม่อยากมอง แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาด้วย ถ้ามองอย่างนี้เราจะเห็นคนคนนั้นตรงตามความเป็นจริง ว่าคนหนึ่งๆนั้น แง่ดีก็มี แง่เสียก็มี แง่ไหนที่เป็นแง่ดีแง่งาม เรายกย่องเขาได้ แง่ไหนที่เป็นแง่ไม่ดีไม่งาม ถึงแม้เราไม่ยกย่องก็ไม่จำเป็นจะต้องไปด่าเขา แต่เราสามารถเอาด้านที่ไม่ดีไม่งามนั่นแหละ มาสอนจิตสอนใจตัวเองว่าจงอย่าเอาอย่างเขา
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ผมก็มาอยู่ที่กรมการกงสุลนะครับ วันนี้ได้มาพูดคุยกับคุณธวัชสุมิตรเหมาะนะครับ เป็นนักการทูตชำนาญการพิเศษประจำกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศครับ สวัสดีครับคุณธวัชครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับของคุณธวัชที่ท่านผู้ชมก็คงคุ้นหน้านะครับว่าเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาอยู่ที่บรูไนเพิ่งกลับมาประจำการที่กรมการกงสุล
ครับผม
ครับผมแต่วันนี้เราจะคงจะเริ่มคุยกันเรื่องที่บรูไนก่อน
ครับยินดีครับ
นะที่อยู่บรูไนมาหลายปีนะครับว่า สภาพบรูไน ที่ไปอยู่นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบรูไนรวมทั้งชุมชนไทยในบรูไนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับโดยที่ได้มีโอกาสออกรายการเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางพี่ดำริศนะครับขอบพระคุณทาง
ครับ
ช่อง TGN นะครับที่ให้ผมได้มามีโอกาสพูดคุยกับ
ครับ
พี่น้องคนไทย
ครับ
ในรายการนี้นะครับ ผมไปอยู่บรูไน ในช่วงประมาณกลางปี 53 แล้วก็กลับมาในช่วง
ครับ
ต้นกันยาที่ผ่านมา
ครับ
ก็รวมแล้วประมาณ3ปีกับ3ปีครึ่งนะครับบรูไนดารุสลัมนี่เป็นประเทศที่ปกครองในระบอบ
ครับ
สมบูรณาญาสิทธิราช
ครับ
เป็นประเทศมุสลิมที่ สายกลางแต่ว่าค่อนข้างจะเคร่งครัด
ครับ
นะครับ ก็มีประชากรทั้งหมดประมาณ 400,000 คน
ครับ
เป็นประเทศที่ไม่ใหญ่นะครับก็พื้นที่ก็ 5,000 กว่าตารางกิโลเมตร
ครับ
ก็เทียบเท่ากับประมาณจังหวัดสกลนครของเรา
ครับ
นะครับ
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบรูไนก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เหนียวแน่น
ที่ดีมากเลยครับ
ครับทีนี้ในส่วนของคนไทยที่ไปอยู่ในบรูไนหรือไปทำธุรกิจบรูไนตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนฮะ
คนไทยในบรูไนในช่วงที่ผมไปอยู่ปี 53 ตอนนั้นมีอยู่ประมาณ 6,000 คน
ครับ
ซึ่ง สัดส่วนก็ยังน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคือว่า ส่วนใหญ่จะเป็นคนงาน
ครับ
ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง
ครับ
นะครับที่รองลงมาก็จะเป็น พนักงานตามสถานบริการต่างๆก็ได้แก่พวกร้านค้า
ครับ
สถานบริการน้ำมัน
ครับ
ร้านอาหาร
ครับ
ต่างๆแต่ว่าหลังจากนั้นนี่ก็เมื่อคนงานเริ่มหมดสัญญาทุก 2 ปี
ครับ
ตอนนี้จำนวนคนงานจะเริ่มน้อยลงนะครับ
ครับ
ก็จนล่าสุดตอนที่ผมกลับมานับจนถึงสิงหา 2556 นี่ก็จะเหลือประมาณ น่าจะอยู่ 3,000 ถึง 4,000 คน
3,000 4,000 คนก็ถือว่ายังอยู่ระดับที่
ครับ
ไม่น้อยเท่าไหร่
ไม่น้อยเท่าไหร่
ครับก็จึงว่าเวลามีปัญหาทีก็วุ่นวายพอสมควร
ครับผม
<laughs> ทีนี้รู้ว่าแล้ว จากการที่ได้ไป ดูแลเรื่องชุมชนไทยเนี่ยตอนนี้มีความเหนียวความแข็งแกร่งหรือความเหนียวแน่นของชุมชนไทยในบรูไน มีมากน้อยแค่ไหน
อ๋อนี่เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าเราเจ้าที่สถานทูตไปอยู่เมืองนอกก็เข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยดีโดยเฉพาะคนไทยที่ไป
ครับ ครับ
เป็นเขาเรียกอะไรฮะนักรบแรงงาน
ครับ
ก็ต้องการได้ที่ปรึกษาที่พึ่งพิงในยามยาก ทางสถานทูตเองนอกเหนือจากทางฝ่ายกงสุลที่เราต้องทำงานกันอย่างถึงลูกถึงคน
ครับ
ลงพื้นที่กันตลอดก็เช่นพี่น้องข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าเจ้าหน้าที่ตามสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ที่ทำหน้าที่กันทุกคนอยู่แล้วนะครับก็โชคดีว่า เรามีสมาคมคนไทย
ครับ
ในบรูไนนะครับซึ่งมีคุณวิษณุศักดิยากรท่านเป็นนายกสมาคมอยู่
ครับ ครับ
เขาเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่อย่างแข็งขัน
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นหูเป็นตาหรือว่าเป็นมือเป็นไม้ให้ทางสถานทูตได้อย่าง ยอดเยี่ยม
เพราะเนื่องจากเป็นจุดศูนย์รวมของคนไทยในบรูไนอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
ก็หลายเรื่องหลายอย่างที่เขาคิดว่าเขาติดต่อสถานทูตอาจจะลำบากหรือว่าไม่สะดวกเขาก็จะติดต่อผ่านทางสมาคมคนไทยในต่างประเทศ
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งก็เพิ่งเริ่มมีการก่อตัวกันเมื่อไม่นานมานี้สักประมาณปีเศษๆก็คือ สมาคมนักเรียนไทยในบรูไนนะครับก็มีคุณนิชานหรือคุณแนนนะครับซึ่งก็เป็นนักศึกษาเป็นอาจารย์จากมช.
ครับ ครับ
ไปศึกษาต่อปริญญาเอกที่นั่นเป็นแกนนำก็กิจกรรมของสมาคมนักเรียนก็เริ่มเข้มข้นขึ้นตามลำดับครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นจุดเชื่อมโยงทำให้ สถานทูต กับทางชุมชนไทยได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น
ครับ ทาง คือเรียกว่างานก็จะแบ่งกันค่อนข้างชัดเจน
ครับ
สมาคมคนไทยก็จะเป็นกิจกรรมทั่วไปกิจกรรมทางสังคมนะครับแต่ในส่วนของทางสมาคมนักเรียนนี่เขาก็จะเน้น อะไรที่มันมีกลิ่นอายทางวิชาการนิดนึงนะครับแต่ทั้งสองหน่วยงานนี้ก็เป็น
ครับ ครับ
หน่วยงานที่ช่วยเหลืองานทางสถานทูตได้ อย่างมากครับ
แต่ที่แน่ๆเรามีกิจกรรมอะไรที่เป็นเทศกาลหรือว่างานวัฒนธรรมไทยที่คือทั้งทุกกลุ่มต้องมารวมกันหมดเลย
ใช่ครับผม
เพราะถือว่ามาพบปะกันแล้วก็ร่วมสนุกสนานกันด้วย
ครับ
ครับ คุยกับคุณธวัชนะก็ เกี่ยวเรื่องบรูไนก็ยังคิดว่าตอนเดียวคงไม่พอนะครับท่านผู้ชม มันมีปัญหาในบรูไนอีกหลายๆเรื่องที่จะต้องคุยกันต่อในตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณคุณธวัช สุมิตรเหมาะนะครับนักการทูตชำนาญการประจำกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศครับกรมการกงสุลครับนี่ครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงของปฏิทินที่ 2 กันบ้างนะคะ ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชมคะด้านของนางอารีแซ่ตั้งเป็นประธานในพิธีทอดผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดพระพรหมคุณารามเมืองฟินิกซ์นะคะที่รัฐอาริโซนาในวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ เวลา 13 นาฬิกาค่ะ และดร.สุภกิจนางประภาโสทัศน์ก็ร่วมทอดกฐินโดยเสด็จพระราชกุศลด้วย ขอเชิญไปร่วมกุศลกันเยอะๆด้วยนะคะ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆ แล้วก็งานบุญต่างๆ ที่เรานำมาฝากกันในช่วงนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ แล้วก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งเข้ามาได้ครับ ผ่านอีเมล address thaioverseas1@gmail.com ครับ
หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ สามารถเข้าไปได้ค่ะที่ YouTube และพิมพ์คำว่า Thailand Report แล้วตามด้วยวันเดือนปีที่คุณผู้ชมอยากจะติดตามรับชมนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีและก็รับชมได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณด้วยสำหรับการติดตามรับชม วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย